ท็อป ดารณีนุช อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์หมอพรทิพย์หลังโดนไล่ออกจากร้าน โผล่เม้นต์หมอพรทิพย์ ท็อป ดารณีนุช ยังอดใจไม่ไหวเข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของหมอพรทิพย์หลังถูกไล่ออกจากร้านในต่างแดน เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าเดือดที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ กรณีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งเผยคลิปที่ชายคนไทยขับไล่หมอพรทิพย์ แพทย์หญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภา ขณะเดินทางในต่างประเทศ โดยชายรายนี้ยังต่อว่าด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง ตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้น โดยหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นในช่องออนไลน์ของหมอพรทิพย์ทั้งใน Facebook และ IG ส่วนตัวเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างท็อป ดารณีนุช ก็ยังอดใจไม่ไหวได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลาง IG ของหมอพรทิพย์เช่นกัน โดยระบุว่า เย่ ยินดีด้วยค่ะ มีคนรักคุณหมออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ